สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเก็บดอกฟันสิงโตเด้อจ้าเด้อ พุ่นหลายหลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เป็นป่าอยู่ มื้อนี้เอาตะกร้ามาพร้อมเด้อจ้าเด้อ เอาตะกร้ามาพร้อม มาเด้อ มาเก็บกับยายหลานพาเพลิน เดี๋ยวสิพาเบิ่ง สิพาเก็บอยู่นี่ล่ะจ้ะ อากาศกะครึมๆ คือฝนสิตกนี่จ้ะ อากาศครึมๆ คือฝนสิตกเนาะจ้ะเนาะ หลายคักหลายแน่จ้ะ หลาย มีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ บ่ได้เอามีดมานำ ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ ใส่ถุงมือ มื้อนี้เอาตะกร้ามาพร้อมเด้อนี่ ตะกร้ามาพร้อม โอ้ ดอกใหญ่อีหลีจ้ะ แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ บ่ได้นับดอกเด้อ ว่าสินับคือเขาเจ้าอยู่ แต่ก็บ่ได้นับ สิเอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งแหมจ้ะ สิเอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งดอกฟันสิงโต เนาะจ้ะ หลายคักหลายแน่จ้ะ หลายอีหลี เป็นหมู่เป็นป่าอยู่ ฝนก็สิตก ฝนก็สิตก เบิ่งครึ้ม งามอีหลีจ้ะ งามอีหลี ยายเตียวเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ มันเด้อนี่ เอาตะกร้ามาใส่เลยนี่ ตะกร้ามาใส่ พามาชม งามบ่จ้ะ งามบ่ งามเด้เนาะจ้ะเนาะ งามหลายอยู่ หาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ มัน ใส่ถุงมือได้มื้อนี้ เก็บซะมันนี่ซะมันบ่ทันได้แก่ มาเก็บเอาไปเฮ็ดไอ้น้ำผึ้งครั้งแรกเด้อนี่จ้ะเด้อเฮ็ดนี่ น้ำผึ้ง เห็นแต่เข้าเจ้าเฮ็ดไว้ถ้ากินมาจ้ะ ปีนี้ก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่ง ต้นงามไหมจ้ะ ดอกก็งามงามต้นก็งามงาม ดอกใหญ่ๆอวบๆ พ่อใหญ่ว่าเจ้าฟ้าวไปเก็บว่าก่อนมันสิแก่ก่อนว่าซั่น ตั้งกล้องไว้เนาะจ้ะเนาะสิเก็บ ฟ้าวเก็บฝนก็สิตก สิฟ้าวเก็บแล้วก็สิหาเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน เห็นบ่จ้ะ คนก็สิเป็นบ้าอีนี่มาเก็บหยังเขาก็สิว่าติเนาะ ผู้ใดโทรมาหยังอีกละ